นะ คนก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเด็กเนี่ยเจ็ดขวบแปดขวบอยู่ดีๆก็บอกว่าอะไรเนี่ย เอ่อได้รับมอบหมายเป็นจากเบื้องบน จาก ใครตะใครมาแล้วก็มาเผยแพร่ธรรมะ นั่งวิปัสสนากรรมฐานอะไรก็สั่งให้คนนั่งหลับตาอยู่ นั่งหลับตาแล้วมันจะได้อะไรวะ นะผมมาอยู่เด็กวัดเก่าเด็กวัดกินข้าววัดมาตั้งแต่เด็กเจ็ดแปดขวบจนเรียนจบมัธยมสามโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษดิ์ นะผมจบเบญจมะรุ่นแปดสิบแปดโรงเรียนประจำจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยผมอยู่วัดมาเนี่ยนั่งหลับตาเนี่ยมันไม่ได้เลยนะ หลับตา มันไม่ได้อะไรหรอกครับวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยจะได้นิพพานเป็นพระอรหันต์ไม่มีแล้วครับ นะแล้วก็มาเก็บเงินเก็บทองแล้วก็มานั่งวิปัสสนากันทาง ติ๊กต็อก อะไรไม่มี เด็กเจ็ดขวบแปดขวบเนี่ยตอนนี้ผมเดินทางไปปักกิ่งผมมีโอกาสได้คุยกับหมอจิตแพทย์ ที่เดินทางอะไรไปด้วยกันเนี่ยคุณหมอบอกว่า อาจารย์เดชา นะเออเขาเรียกกูอาจารย์เนี่ยเพราะกูเป็นวิทยากรสอนกฎหมายสอนเทคนิคการทวงหนี้กฎหมายคอมพิวเตอร์กฎหมายทวงหนี้กฎกฎหมายสินเชื่อ กฎหมายสหกรณ์กฎโอ้กูสอนหลายอย่างเนี่ยบางคนบอกทำไมกูเรียกกูเป็นอาจารย์เพราะกูเป็นกูเป็นวิทยากรกูสอนให้สถาบันการเงินเกือบทุกแห่ง นะกูสอนให้กับอะไรว่าสหกรณ์ชมรมสมาคมแม่งเยอะแยะส่วนราชการ นะไม่ใช่อยู่ดีๆกูไปตั้งตัวเป็นอาจารย์ต่างๆกูอายุเจ็ดแปดขวบกูยังไม่ได้เป็นอาจารย์หรอกกูยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลย นะยังดูดนมแม่อยู่เลยมั้งหรือไงก็ไม่รู้นะครับ เพราะนั้นก็ฝากนะครับ นะอ่า ใครก็แล้วแต่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นที่ปรึกษาอะไรของเด็กเนี่ยอายุเจ็ดขวบแปดขวบอะไรต่างๆเนี่ยนะนะที่มีคนไป เรียกตัวเองว่าเป็นอาจารย์ ระวังนะครับเราจะเป็นอาจารย์ได้เนี่ยนะครับมันต้องเป็นคนบวชเรียนมา ถ้าเป็นทางด้านศาสนาเนี่ยเขาเรียกว่าต้องจบปริญญาเก้าปริญญาสี่ปริญญาอะไรอย่างแพรรี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียกเขาอาจารย์ได้ อาจารย์แพรรี่จุกรู ผมกับแพรรี่เนี่ยก็ รู้จักกันดีแล้วก็เคยเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้แพรรี่ตอนที่เขามีเรื่องโดนด่าโดนอะไรต่างเนี่ยผมก็ไปช่วยเขาอยู่พักหนึ่งแต่แพรรี่เขามีทนายเยอะ นะผมก็ถือเนี่ยถือว่าเป็นคนแก่คนหนึ่งที่เคยไปให้แค่คำแนะนำทางด้านกฎหมายกับ แพรรี่เขาก็เป็นคนเมืองจันทร์ผมแปดริ้วก็ลูกน้ำเค็มด้วยกันภาคตะวันออกเหมือนกัน นะครับ นะ ทางด้าน ฝ่ายของเอ่อเด็กเจ็ดแปดขวบนี่ก็อ้างว่าแพรรี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรรชัยทำไมต้องเสือกไปปกป้องกรรชัย นะครับคืออย่าไปว่าเขาเสือกเลยแพรรี่เนี่ยเขาจบปริญญาเก้าเขาบวชเขาเรียนมา เขาเข้าใจลึกซึ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้าเขารู้หมด ว่าพระไตรปิฎกว่ายังไงอะไรเขาเรียนมาเขาเลยเห็นว่ามันมีเด็ก นะถูกเสี่ยมสอนจากผู้หลักผู้ใหญ่บางคนซึ่งแม่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ก็ไปเสี่ยมไปสอนเด็กให้กลายเป็นศาสดงสดาเข้ามาจากอบรมอบรมนะเอ่อเอาน้ำลาดหัวบ้างอะไรบ้างอะไรต่างเนี่ย นะเด็กก็เลยเป็นไงกลายเป็นศาสดาไปอาชีพหายแล้วเดี๋ยวจะไปเรียนหนังสือยังไงเนี่ย นะครับ นะเดี๋ยวเกิดไปสั่งให้อาจงอาจารย์ก้มกราบมาทั้งโรงเรียนผอองค์ผอกราบเด็กเจ็ดแปดขวบกันผมว่าแม่งจะบ้ากันใหญ่ นะแพรรี่เขาดูแล้วสิ่งที่เด็กคนนี้พูด นะอ่าอ้างว่าได้รับมอบหมายจากเอ่อเบื้องสูงมาเผยแพร่ธรรมะอะไรต่างแพรรี่ก็บอกไม่มีนะพุทธเจ้าท่านนิพพานแล้วท่านก็ไม่ได้ฝากใครมาเผยแพร่พุทธศาสนานะ อะไรต่างๆเขาก็อ้างพระไตรปิฎกอ้างอะไรต่างๆเพราะเขาเรียนมาเขาจบมาอย่างแพรรี่เนี่ยควรเรียกว่าอาจารย์แต่เด็กเจ็ดแปดขวบเนี่ยเราไม่ควรไปเรียกเขาอาจารย์ เดี๋ยวไปถึงไปโรงเรียนปุ๊บเดี๋ยวผอ.ต้องก้มลงกราบเท้าเด็กแล้วชิบหายจะอยู่กันยังไงเนี่ย ผมว่าบ้านเมืองมันจะสับจะสนกันไปใหญ่แล้วครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงศึกษาธิการ นั่งเป่าสาก นะอยู่หรือไงครับพม เอ่อกรมอะไรสำนักพุทธศาสนาเอ่อกรมอะไรคุ้มครองสิทธิเด็กอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นทำอะไรกันอยู่ทำไมปล่อยให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์ปล่อยให้เด็กมีพ่อแม่อะไรต่างๆนะ มาพูดอะไรกันรู้เต็มไปหมดเต็มบ้านเต็มเมืองอะไรต่างๆไปหมดเลยนะครับนะเด็กมันจะอยู่ยังไงครับเราสงสารเด็ก นะทั้งกรรชัยและแพรรี่เขาก็ให้ความรู้ว่าสิ่งที่เด็กพูดนั้นยังไม่ถูกต้องตามตามอะไร ตามที่พระพุทธเจ้าสอนเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ นะถ้าเด็กอยากจะเป็นศาสดาเจ็ดขวบแปดขวบก็ตั้งศาสนาใหม่เลยชื่อศาสนาจุกรูอะไรก็ว่าไป นะครับ นะตั้งศาสนาใหม่เลยครับอย่าไปพูดถึงพระพุทธเจ้า <coughs> อ้างตัวเองแม่งเจ็ดขวบเป็นศาสดาไปเลย อ่านะครับ นะอ้างเลยครับ อ้างตัวเองตั้งศาสนาใหม่ไม่ต้องไปพูดถึงพระพุทธเจ้าไม่ต้องไปบอกว่าเป็นสาวกได้รับมอบอำนาจหรืออะไรต่างเราจัดแม่งเต็มไปเลยดีไหมครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วย ไม่ใช่เข้ามาแล้วแม่งก็ดูกันอย่างเดียวไม่ได้กดเลยนะเปิดการมองเห็นมั่ง นะถ้าไม่เปิดการมองเห็นพี่เดย์แม่งก็พูดอยู่คนเดียวพูดไปพูดมาไอ้เหี้ยกลายเป็นคนบ้าไป นะนะครับเพราะนั้นอย่างงมงายครับ นะจัดคอร์สฝึกอบรมบ้างหนึ่งพันบ้างสี่พันบ้างบางคนแม่งก็อ้างตัวเป็นศาสดาเก็บสองหมื่นห้ารับรองมาอบรมกับกูแล้วแม่งนิพพาน ศาสนาพุทธเป็นสิ่งที่ดีนะครับคำสอนของพระพุทธเจ้าฟรีครับไม่ใช่แม่งมาเก็บเงินกัน เก็บเงินเก็บทองจนร่ำจนรวยกันไอ้ที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยกูไม่ได้ว่าถึงใครนะมึงไม่ต้องเสียวสันหลังว้า บางคนเนี่ยพอกูพูดแล้วก็ว้า นะ กูไม่ได้ว่าใครหมายถึงไอ้พวกที่เอาศาสนามาหาแดก นะครับเอามาหาแดกทั้งหลายเนี่ยผมก็เคยเป็นที่ปรึกษาไลฟ์โค้ชชื่อดัง นะเป็นผู้หญิงชื่อดังเลยไฮโซแหละครับอันนั้นก็เหมือนกันครับเขาก็จัดฝึกอบรมครับนั่งสมาธิอะไรอะไรพวกนี้แหละไลฟ์โค้ชเนี่ย นะเขาชื่อครูออ่างเนี่ยครับเนี่ยนะครับแล้วตอนหลังเนี่ยก็ไปฟ้องเอ่อเครือมาเนเจอร์หมิ่นประมาท ศาลอาญากรุงเทพใต้ก็ตัดสินนะครับว่าพฤติกรรมที่ว่าเราไม่ได้บวชไม่เรียนไม่ได้จบปริญญาเก้าประโยค ไม่ได้ไม่ได้จบปริญญามาไม่ได้มีความรู้ไม่ได้เป็นหลวงพ่อไม่ได้เป็นเจ้าวาด ไม่ได้มีความรู้หาอะไรอย่างแท้จริงเกี่ยวกับศาสนาแล้วไปอ้างตนว่าเป็นผู้รู้ผู้เบิกบานนิพพานแล้วแล้วก็ ไปเที่ยวอบรมสั่งสอนคนอื่นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ไม่ใช่พระประสงค์ของพระพุทธเจ้า นะไอ้คนพวกนี้ก็เรียกว่าแอบอ้างพระพุทธเจ้าได้ไหม แบบที่กรรชัยเขาบอกว่าแอบอ้างพระพุทธเจ้าได้ไหมไม่ เป็นการกระทำที่มันดูแล้วไม่เคารพต่อศาสนาของศาสนาพุทธ ในคำพิพากษาของศาลอาญากรุงเทพใต้อันที่สอง ศาสนา เป็นของสูงส่งเคารพสักการะไม่ใช่เอามาทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองศาสนาพุทธต้องฟรี ต้องไม่เก็บเงินเก็บทอง ถ้าที่ไหนแม่งจัดอบรมฝึกคอร์สเก็บตังค์ไม่ว่ามึงจะเอาตังค์เข้ากระเป๋าตัวเองอ่ะกระเป๋าคนนั้นคนนี้ตั้งมูลนิธิตั้งอะไรต่างๆมาเก็บเงินมาซื้อที่ดินสร้างตำหนักสำนักวิปัสสนาต่างๆนั่นแหละคือการหากินหาแดกกับศาสนา นะเดี๋ยวนี้มีคนหากินหาแดกกับศาสนาเยอะ อยู่ตามวัดตามอะไรต่างๆเยอะแยะหากิน นะครับได้ผลประโยชน์ได้เงินมาไม่ว่าในรูปมูลนิธิหรืออะไรต่างๆเยอะแยะหาแดกการหาแดกกับศาสนาเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องคำพิพากษาของศาลอาญากรุงเทพใต้เขียนไว้ชัด พี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมเรื่องการหาแดกกับศาสนาเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เราต้องต่อต่อต้าน นะเออ นะครับเราต้องต่อต้านเพราะอะไรเพราะกูนับถือศาสนาพุทธ ใครมึงจะไปอ้างว่ามึงได้รับมอบหมายจากพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่ธรรมะ นะซึ่งแพรรี่ก็บอกไม่มีหนังสือพระพุทธเจ้าไม่เคยมอบหมายให้ใครมาเผยแพร่ นะเออหรือบางคนอ้างเป็นลูกพญานาค อ้างเป็นลูกกิ้งกือลูกอ่าลูกอ่าตะกรวดจิ้งเหลนอะไรต่างนะมันไม่ใช่เรื่องจริงหลอกลวงประชาชนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นกูเนี่ยในฐานะคนที่นับถือศาสนาก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ใครก็แล้วแต่ ที่มึงทำให้ศาสนาเนี่ยไขว้เขว ถ้ามึงอยากจะอบรมวิปัสสนากรรมฐานอะไรต่างๆของมึงเองมึงต้องไปตั้งศาสนาใหม่ เช่นตั้งชื่อว่าศาสดาจุกรู จุกรูนะมึงตั้งศาสดาไปเลยมึงอย่าเสือก มาเอาพระพุทธเจ้ามาหาแดก นะ ที่กูกล่าวมาข้างต้นเนี่ยกูไม่ได้หมายถึงใคร นะแล้วไม่ต้องเสือกมายุ่งเกี่ยวอะไรกับกูนะกูพูดถึงไอ้พวกหาแดก ไม่ว่ามึงจะเก็บ หนึ่งพัน สองพัน สี่พัน เก็บ สองหมื่นห้าพัน อบรมเสร็จมึงเอาประกาศนียบัตรเลยมึงกลายเป็นอรหันต์และไอ้ควาย นะครับ นะและไอ้คนที่ไปหลงเชื่อไอ้พวกนี้นี่แม่งบางคนก็การศึกษาสูง นะแม่งจบนู่นยอดตาลมั่งยอดมะพร้าวมั่งแม่งไปเรียนบางคนแม่งไปเรียนถึงนู่นเนี่ย หอไอเฟลอะไรต่างแม่งเรียนสูงจบเมืองนอกเมืองนาแม่งยังไปงมงายไปกราบไอ้พวกศาสดาปลอมอยู่ นะครับ คนพวกนี้ก็เรียกว่าการศึกษาช่วยอะไรไม่ได้ คือมึงเรียนเมื่อสูงแล้วมึงยังไปงมงายไปเชื่ออะไรต่างๆที่พิสูจน์ไม่ได้โดยเฉพาะคนที่แม่งเรียนจบด้านวิทยาศาสตร์แต่ไปเชื่อเสื้อไปเชื่อไสยศาสตร์ กูก็พูดเร็วพูดไปพูดมาในลิ้นพันกันหมดเลยนะแผลบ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 เลยเนี่ยกูละงงไปหมดแล้ว นะครับ